ขอบคุณมากครับ ครับ เดี๋ยวต่อจากน้องซันนี่เดี๋ยวเป็นช่วงน้องไรอันแล้วนะครับก็จะเป็นช่วง RIF ที่บอกครับวันนี้ RIF ได้มีรวมตัวกันนะครับกลับมาอีกครั้งก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้รอชมโชว์ความสุดยอดของพวกเรานะครับผมคุยไว้เลยครับใครกลับนี่คือพลาดแน่นอนนะครับอย่ากลับนะครับใครมาแล้วไม่มีที่นั่งยืนครับผมด้านหลังฮะเมื่อยแป๊บเดียวแต่คุ้มกับความสนุกมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับนี่จะรู้ว่าได้รางวัลขนาดนี้ RFF มาตั้งแต่4 โมงเย็นแล้วครับ ครับวันนี้เราเลิกเที่ยงคืนพร้อมกันนะครับทุกคนครับเขาดาวในตัวครับผม นะครับบ้านไรอันรับประทานอาหารได้ยังครับวันนี้ บางท่านทานแล้วบางท่านยังนะครับนะฮะเตรียมทานนะครับเดี๋ยวเราต้องรีบย่อยนะครับเพราะเราต้องเต้น บ้านพี่ปองทานกับข้าวเรียบร้อยหรือยังครับ อ๋อบางท่านไม่ทานเย็นนะฮะบ้านน้องสาวไม่ต้องถามครับตาเด็กสมบูรณ์ครับผม ขอบคุณน่ารักครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับอะไรนะจ๊ะ ใช่ครับอีกหน้าบอดนะ ขอบคุณครับที่กินไม่มีอะไรไม่รู้จะตอบยังไง โอเคครับมาครับช่วงเพลงเร็วดีกว่าครับพี่ฟอไปแล้วเมื่อกี้ไม่รู้ว่า แรงหมดหรือยังครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ อะไรนะ แม่อย่าเพิ่งคุยเยอะจะโดนอยู่ที่มือ อะไรไม่มีนะไอ้หยอกเล่นมาเลยครับมาเลยฮะ นะครับ
ไปกันต่อเนื่องครับ
แล้วค่อยๆขยับไปนะจ๊ะ
ไรอัลซันวงศธรไม้ทองคำครับ ไปกันความสุขจากค่าย09เล็กคอร์ด
ขอบคุณนะจ๊ะสาวสวยจากวงน้องใหม่แล้วก็วงปฏิบัติการนะครับของเรานะจ๊ะ โซโล่นักดนตรีหน่อยครับ เอาไว้ที่โซโล่นะ โดนเขาหลอกแล้ว น้องแก้ว ยังไงฮะ เมื่อก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เพชรมาตกมาท้องตา ตาเล็กนึกว่า โดนเขาหลอก น้องไม่จำโดนยังไงฮะ ก็อย่าไปลงเลย กับเงินฉันที่คนรักที่ กับชิงช้า ต้องมานั่ง แก่ ว่า ก็ติดว่า จนแต่ตอนนี้แล้วแต่ที่เป็นไงเขาหลอกเขาชม จนโตเป็นไทยเขาหลอกเขาลวง เก็บพวงมาลัยถ้าเธอเองมันฝากใจ กลับมาสักที ยังไงฮะ มารักกับพี่ตรงนี้ก่อน พวกพี่คนรักเด็กก็เว้นรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีแม่พี่จะหอบเลี้ยงเองไปได้ คนรอดอีกแล้ว โอ้โห แอนนานี่ด้านหลังยอมเลยนะ ว่า ต้นก็ตอนนี้ดาวเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาโกงจนโต หรือไทยเขาหลอกเขาลวงน้องเลี้ยงพวงมาลัยถ้าเธอมันฝากใจ กลับมา มารักกับพี่ตรงนี้ก่อน พวกพี่คนรักเด็กก็เว้นรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มี พี่จะหอบเลี้ยงเอง อ๋อ